ปาติม
ต้นงาดำจ้า นี่นะคะนี่เป็นดอกมาแล้วก็นี่เป็นฝัก
ปาติม
งานะคะจะมีเม็ดอยู่ข้างในนี้รอมันสุกค่ะ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกกับต้นงา งาขาวงาดำปกติที่เรากินนะคะ ต้นมันอยู่แบบนี้นะคะ แล้วก็มีฝัก เล็กๆ แม่ปลูกไว้ค่ะแม่ปลูกทุกอย่างค่ะ บอกแล้วแม่ปลูกทุกอย่างค่ะ ต้นงาดำค่ะ แม่มี่เคยปลูกนี่เนาะ งาดำนี่
นั่นโปรเกาะได้ นั่นลูกพี่ได้เยี่ยว
แม่ค่ะแม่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  แม่หมักข้าวโพด แม่ปลูกข้าวโพดข้าวโพดข้าวโพด
แก
บ้านสวนค่ะแม่ปลูกทุกอย่างค่ะ ต้นงาเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกค่ะเคยกินแต่งาดำงาขาวที่มันสำเร็จรูปแล้ว วันนี้ เพิ่งเห็นต้นงาชัดๆก็วันนี้นี่เอง แม่หมักข้าวโพดให้ค่ะ ข้าวโพดจ้า ปลูกไว้ข้างบ้านค่ะ แม่ปลูกหมาหนูงานี่นะ
ฝั่งกุ้งเดียวน้อยๆเดี๋ยวนี้มันแน่น
ชอบจริงไง ไม่เคยเห็น
นี่ก็ยังกิน
โอ้ก็งาข้าวงาดำเขากินเดี๋ยวค่ายอะไรนะ แม่ว่าได้ยินไหมอ่ะ โลกเขือโลกเขือ มะเขือจ้า มีหนอนด้วยนะคะเพราะว่าไม่ได้ฉีดยา เก็บทิ้งค่ะ เยอะแยะไปหมดเลยมะเขือ โอเค อันนี้มีมะกอกนะคะที่ต้นเมื่อกี้ไปเก็บมาค่ะ มะกอกใหญ่ค่ะนี้ น่าจะเริ่มเหลืองแล้วแล้วก็มีกระท้อนค่ะ กระท้อนจ้า ที่ต้นพี่สาวไปเก็บให้ค่ะเมื่อกี้ ก็ข้าวโพดแม่เก็บให้ข้าวโพด มะเขือ มาบ้านสวน ก็จะประมาณนี้ค่ะสตอค่ะสตอที่ต้นนะคะ เหม็นถึงใจจ้า เก็บมะปรางจ้า อุ๊ย โอ้ย โอ้ ทำน้ำปลาหวานค่ะ มะปรางสดๆจากต้นค่ะ นี่ค่ะ เป็นช่อเลยนะคะ มาเก็บมะนาวค่ะ มะนาวยังไม่ค่อย โตเท่าไหร่แต่ว่าเป็นน้ำแล้วค่ะ ใหญ่อยู่นะคะ